เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ลงอุ่นเครื่องนัดที่ ห้า ในช่วง pre-season สองพันสิบเจ็ด พบกับซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาทีมจากเจลีกที่สนามบุญยจินดา เกมนี้นะครับชาตรีฉิมทะเลนะครับลงเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับพร้อมสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วย ซึ่งโอเลริโอวิทมานะครับกุนซือเดอะแรบบิทนะครับวางผู้เล่นใหม่คุมเกมกลางสนามทั้งสามคนพร้อมกันนะครับ นำโดยมงคลนามนวลอรรถวิทย์สุขช่วยและชาววัดวิรชาติ เปิดเกมเป็นทีมเยือนนะครับบุกตั้งแต่เริ่มเคลียร์เลยนะครับและได้ประตูออกนำ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ สามสิบ นะครับจากจังหวะนี้นะครับยูสุเกะมินากาวะเข้า tap in เข้าไปทางเสาสองนะครับเป็นประตูให้กับซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาขึ้นนำ บี จี หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกครับ ครึ่งหลัง บี จี บุกเข้าหามากขึ้นนะครับแต่ถูกโต้กลับนะครับมาซาโตะคูโต้นะครับแปให้ซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาหนีไปเป็น สองศูนย์ ในนาทีที่ ห้าสิบสอง และอีกสี่นาทีต่อมานะครับฟิลิปเป้นะครับซับไกยิงเสาแรกลูกนี้ในนาทีที่ ห้าสิบหก ให้กับซานเฟรซเซ่นำไปเป็น สามศูนย์ จากนั้นนะครับมาซาโตะคูโต้นะครับมาโหม่งประตูที่สองของตัวเองให้กับซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาขึ้นนำไปเป็น สี่ศูนย์ ในนาทีที่ หกสิบสาม ท้ายเกม บี จี มาตีไข่แตก หนึ่งประตูต่อสี่จากการโหม่งของชาตรีฉิมทะเลนะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ทำให้หมดเวลาการแข่งขันซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาเอาชนะบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ในเกมอุ่นเครื่อง สี่ ประตูต่อหนึ่ง สำหรับการอุ่นเครื่องนัดต่อไปของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี จะพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทีมร่วมทีมไทยลีกในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ที่สนามลีโอสเตเดียมเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปถ่ายทอดสดทาง BGTV